เย้โหนี่ต้อนรับสู่ Ruksi Gaming นะฮะ วันนี้จะมาลุยกับตัวอะไรก็มาดูกัน เนื่องจากว่าเมื่อวานแพ้มา <laughs> วันนี้ก็เลยจะขอเอาคืนนะผมต้องการจะขึ้นไปอยู่ Conqueror ให้ได้นะฮะ ก็มาดูว่าถ้าเกิดผมเอาจริงขึ้นมามันจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้จะเล่นแบบเอาจริงเอาจังเลยอะ มาดูว่าจะสามารถ หาชัยชนะไม่ทีมได้หรือไม่นะฮะ ส่วนไว้ตัวอะไรก็ค่อยดูกันอีกทีในเกม แล้วก็ step มันยังไงก็เดี๋ยวจะไว้อธิบายให้ฟังนะครับนะหาห้องเจอแล้วนึกว่าจะหานานกว่านี้ อย่างว่าน้องมันวันอาทิตย์อะมันเลยแบบหาง่ายหน่อย โอเค ก็ใคร add มาก็รับหมดแล้วนะครับผม เมื่อกี้ก็ไปหาห้องธรรมดาแล้ว ลองกดชวนแล้ว แต่ไม่มีใครเข้ามาเลย ส่วนขาประจำก็เล่นกันอยู่อะเนาะ แล้วมีเวลาในการอัดไม่นานนะฮะ ก็เลย มาลุยโหมดจัดอันดับละกัน จะได้ให้ดู power ตอนเราเอาจริงด้วยว่ามันโหดขนาดไหน เราจะขอเป็นคนที่เลือกตัวเป็นคนสุดท้ายนะฮะ เพื่อที่ จะดูว่าควรเลือกตัวอะไรมาให้เข้ากับทีมนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ขาดตัวละครที่เป็นตัว tank นะครับผม ฉะนั้นผมก็จะเล่น tank ให้นะฮะ ในส่วนนี้ผมถนัดพี่ช้างนะครับ แต่ก็คงไม่เหมาะนัก มันยังไม่ถึกพอ แต่ถ้าเกิดเล่นตัวนี้มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับ ตัว tank ตัวไหนเราถนัดบ้าง เอ่ย ฉันจะเล่น jungle แต่คุณไม่พก smite มาคุณบ้าหรือเปล่าครับผม มันต้องเอามานะฮะ เอาช้าง เอาช้างให้ เอาช้างให้ตามใจหน่อย โอ้ แต่ช้างมันเป็น mage อะ มันไม่สะใจอะ เอานี่ดีกว่า กูช้างอย่างเงี้ย ช้าง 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 เอาสรุปได้ช้างหรือขวานมาวะ ได้ช้างว่ะ เย็ดเข้ เปลี่ยนทันด้วย ไปตามใจเขามันดีไหมเนี่ย โอ้ทีมเราประกอบด้วย diamond ทั้งทีมเลยนะฮะ บัตเตอร์ไฟนี่กรอบทองนะครับผม ช้างอีกแล้วนะฮะ วันนี้จะเล่นแบบเอาจริงเอาจังเลยนะ มาดูว่าจะโหดขนาดไหน นี่เล่นแบบจริงจังเลยคอยดูกัน ระดับนี้แล้ว ชิวๆ โอเคมาเริ่มแล้วครับ ก็ไล่เล่นเป็นช้างนะฮะ ขอออกหนังสือเวทก่อนนะครับในรอบนี้ เล่นอยู่เลนบนด้วย เริ่มมาจะช่วยเพื่อนนิดนึงนะครับ ไม่ช่วยดีกว่าวะ รีบไปดันดีกว่า เนี่ยฉันขอบัฟนะขอบคุณ มึงแย่งบัฟป่าจิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ย สั่งให้กูเล่นช้างอีกไอ้เค ปี๊ดเลย แล้วช้างมันก็ไม่ได้ถึกอย่างที่พวกมึงคิดนะครับ อ้าวไม่มีใครมารีบเคลียร์คลิปแล้วกัน อ้าวมาแล้ววะ ที่ไม่ค่อยอยาก <laughs> เล่นตัว tank เป็นนักเวท เพราะว่ารูนมันไม่พร้อมไง ปั๊บเรียบร้อย ตุ๊บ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  ช้าง skill มันแรงครับกดยาเลย วิ่งเช็ควิ่งเช็คโอ้โหล่างโดนไปแล้วนะฮะ อ้าวกลางก็โดนมึงบ้าเปล่าเนี่ย ไม่ปลาร้าขนาดนี้ครับ มันคือสู้กับเอ็มแกนก้าเวล1ด้วยนะประเด็น ถ้าเกิดเป็นเวลสูงกว่านี้จะไม่ว่าเลยตายอ่ะ ต่อยครับต่อยครับรู้สึกว่าได้เปรียบได้เปรียบปุ๊บก็ใส่ไม่หยุดเลยครับใส่ไม่หยุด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  ปัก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  โอ้โหเอาเจ้าแม่กาลีเมมาวนนะครับแย่เหรออยู่ข้างล่างนี่แย่เหรอ เช็ดเข้เดี๋ยวต้องไปข้างล่างแทนแล้วแหละ เอาคีฟก่อนเอาคีฟก่อน แย่ง แย่งแย่งโอเค ข้างล่างเราแย่นะฮะตอนนี้ รีบเอาป้อมแล้วกัน ตบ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 
An ally has been defeated.
มีฮิวนะครับ เราจะไม่เล่นกับมัน ตบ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  นั่นแหละมึงตาย มึงตาย ฮิวโอ้กดฮิวแล้วไม่ขึ้นนะสัตว์แต่ไม่เป็นไรให้เพื่อนฆ่าโอเคเดี๋ยวไปล่างแล้ว เมื่อกี้ว่ากดฮิวแล้วนะแต่มันไม่ขึ้นไงกดไปแล้วจริงๆปี๊ดเลยอะ เอ็มแกนก้ามาบนนะครับ โอเคไปล่างไปล่างแทนแล้วรู้สึกสกอร์มันจะไม่ดีนะฮะ0-1-1ไม่ถึงสกอร์รวมดี2-4ตอนนี้ ไม่รู้ว่าฝั่งไหนยับโอ้โหทีมนู้นแม่งฆ่าไปคนละตัวเลย กลัวซอฟิสมันไม่ค่อยมีประโยชน์อ่ะดิ ตุบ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  ปั่นอย่างเดียวครับ เย็ดเข้เวลมันไวว่ะ ปัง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 โอเคครับได้อันติแล้ว ทีมนู้นไม่มีซีซีเลยครับเอาช้างมาก็ไม่มีประโยชน์อะเกมเนี้ยบอกเลย
An ally has been defeated.
ตายอีกแล้วอีดอก ใจคอมันจะตายอย่างเดียวเลย ตุ้ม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  อย่าตามมันอย่าตามมันเจ็บ มึงบ้าปะ
Been defeated.
โอ้โหยังอุตส่าห์รอด แต่ว่าใช้ได้อะเนี่ยอุตส่าห์ด่ามันละ หิวปับช็อกสิมึงกูหิวกันแล้ว ไอสัตว์ช็อกสินะ เอาฮิวมาไงไอ้เฮียนั่นคิดว่าจะฆ่าได้แล้วเราฮิวสวนไปเลยอึ้งเลย รอบนี้กดทันรอบนี้กดทันถ้าเกิดกดไม่ทันก็คงหน้าแหกอะเหมือนเดิม โอเคครับได้2ศพไปเลยนะฮะรอบนี้เราไปบนก่อน เพราะว่าเห็นบนมี2คนกลางแล้วแหละตอนเนี้ย เย็ดเข้ รอดไหมน่ะมือปืนโลกพระจันทร์กู โหมึงวิ่งอัดยาวมากเลยวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยอะ ตุบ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 อือหืออือหือ สัตว์ยิงเจ็บชิบหาย ตุบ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 ไม่มีความแรงอะ skill กู อ้าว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  อ้าวอ้าวอ้าว ulti ก่อน เผื่อ เชี่ยแม่งยิงแรงมากอะไวโอเลตอะมึงยิงหรือมึงทำอะไรกูเนี่ยมันเจ็บขนาดนี้ โอ้โหสุดยอดว่ะซาฟิสแม่งเทพเทพจริง ซาฟิสจะแบกทีมนะครับในเกมนี้ เปีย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 ทุบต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 ุบกูตายกูตายแน่ไอ้เหี้ยเอ้ยแรงชิบหาย กูรู้แล้วออกอะไรก่อน Sonic Boost เลยไม่คิดเลยไม่ลังเลด้วย ยิงแม่งโคตรแรงอ่ะ ตายมึงตายเจอป้อมขนาดนั้นตายมึงตายมึงโง่ปะเนี่ยได้ป้อมอ่ะเสร็จพวกกูหมดเสร็จพวกกูหมดโอ้โหไอ้ควาย เล่นงี้นะอย่าเล่น <laughs> มึงเล่นกันแบบได้ป้อมมาขนาดนี้ชิบหายมึงก็ควรแพ้ไปอะไรอย่างเงี้ยไงทีมกูชนะแหละ เดี๋ยวอันนี้กูมาเล่นแล้วกูมาด่าคนวะเนี่ย ตัวเองก็ไม่ได้ว่าจะเล่นดีเลยนะไปตายแบบแจกฟรีเขาเมื่อกี้ อุตส่าห์บอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าจะเล่นแบบตั้งใจเล่นนี่เฮ้ยหัวร้อนแทนปีดปาดปีดปาด ทำเป็นว่าเหมือนจะมาช่วยก่อนเดี๋ยวเพื่อนหาว่าไม่ให้ความร่วมมือเว้ย ต้องทำตัวให้มีประโยชน์บ้าง เบ๊ะ เบ๊ะมา อ้าวอ้าวมึงกิ้งมางี้มึงกิ้งมางี้ มึงกิ้งมางี้ ไอ้เชี่ยเอ้ย คุยแล้วไง ชีวิตพวกกู ชีวิตพวกกู เพื่อนหนีแล้วไปกูช่วยได้แค่นี้แหละเพื่อนโอ้โห แม่งมันดักทุกที่ทุกทางเลยว่ะ จำเป็นต้องหนีให้รอดครับเอาตัวรอดให้ได้ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ มึงอยู่กับกู1-1อ่ะเพื่อน มึงอยู่กับกู1-1อ่ะเพื่อนมึงจะเอากูเหรอกูไม่เอาด้วยหรอก สัตว์ปี๊ดทุบปัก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  ทำเพื่อนตายครับผมสรุป ไอสัตว์มา4ตัวให้กูรอดยังไงวะเย็ดเข้ มาใหม่ใหม่ นี่ไงฮะ เรา มันเป็นเทคนิคเว้ย เทคนิคล่อให้มันมากัน4คน เห็นปะ แล้วทีนี้ตรงกลางเราก็ฆ่า ช็อกซิมึง อึ้งกันไปตามๆกันครับ เพื่อนบอกให้เราเล่นช้างแทงนะฮะ เราก็จะพยายามแทงให้ได้ โอ้โอ้เปี้ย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  ไม่กูเล่นแล้วกูต้องใส่เอฟเฟกต์กับปากกูตลอดเลยเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน อย่า กูเจ็บ กูเจ็บ สุดยอด สวยมากครับ เดี๋ยว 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 มึงรู้ เดี๋ยวมึงรู้ ปัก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 กูขอเอาของที่มันทำให้ตัวกูถึกกว่านี้ก่อนได้ไหมเฮียแม่งโคตรเปาะเลยสัตว์ ยิงแม่งแรงชิบหายดู ดู <laughs> วายว้าววาย กดอันติ เออ ให้เพื่อน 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 ทุบ ทุบ ทุบวงใน ทุบวงใน เออ แล้วก็แล่นออกมาข้างนอกต่อ โอ้ย ป้อมมันยิงแรง กูเพิ่งด่าเขาไปว่าแบบมึงเล่นไดป้อมมันขนาดนี้อย่างงู้นอย่างงี้ อันนี้มึงก็เข้ากันเองนะชิบหาย กูไม่เข้านะ กูไปนะ กูไปฟาร์มแล้วนะ เออ ตาย ตายกัน ถ้ากูอยู่ก็ได้ฆ่าไง <laughs> แต่กูหนีมาบน เอ้ย ว่าต้องมีคนด่าอยู่อย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ แล้วก็จะเสือกมาเห็นกูเล่นอยู่ใน channel YouTube นี้ด้วยก็จะมาแบบไอ้เหี้ยบ่นกันเละแน่นอนเลย ทำไมไม่ช่วยเพื่อนวะช็อตเมื่อกี้คือถ้ามึงได้ไปคนนี่คือได้แล้วอะไรประมาณนี้ แต่ขอโทษด้วยแบบ เห็นว่าเลือดมันน้อยไง มันก็แบบไม่ไหวแล้วอะกลับบ้านดีกว่า แต่จริงๆถ้าอยู่ต่อมันก็ไหวนะ แต่เสือกหนีกลับไง หนีไปอยู่บนเนี่ยไปเอาป้อมแทนไง เพื่อนตายหมดเลยไง อันนี้กูมาบ่นจริงๆนะเนี่ย โอ้โหมึงมากันอีกแล้วไอชิบหาย โอ้โห ไอเชี่ย มึงเลือดเต็ม มึงยังไม่แย่งตังค์ เอ้ย แย่งให้พี่กูอีก จิตใจมึงทำด้วยอะไร เฮ้ย ข้างล่างว่ะ ข้างล่างมีแย่แน่ว่ะ ข้างล่างมีมวยว่ะ ใจเย็นใจเย็น <coughs> โอ้ย เต็มคอ ปับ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  อันติ อันติให้แล้ว กูหนีแล้ว กูต้องหนีแล้ว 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 กูหนีไม่ได้แล้ว โอ้โห ฝั่งนู้นก็ไล่แทงตูดกันครับผม นุ่งนาน ไปอ่ะ สุดยอด อันนี้บอกเลยครับว่าซาฟีทีมเราโหดมากนะฮะ เห็นไหม วิ่งไปฆ่าเขาด้วยตัวคนเดียวอ่ะ แล้วก็วิ่งหนีออกมาได้ครับผม ต่อไปครับ 3-1 จะเป็นยังไงฮะ เอา เดี๋ยว อ๋อ เจอแล้ว อยู่นี่ ดูแล้วว่าอีดอกจิกจะหนียากนะครับผม โอเค ตอนนี้เกิดมวยต่อนะฮะ เปี้ย เปี้ย โอ้โห เดินไม่ออกเลยสินะ เดินไม่ออกเลยสินะ แม่งโหดสัตว์ทีมกู มีกูคนเดียวนี่แหละเป็นภาระในเกมนี้อ่ะ ไป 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 ต้องออกของ tank อะต้องออกรีบพอออกของถึกเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้แล้ว คาดว่าจะเป็นอย่างนั้น จะเล่นถึกอย่างเดียวครับ แม่ไปดูขวาดิมังกร อ้าวยังไม่มีใครเอาเลยว่ะเฮ้ยมีใครเอากับกูป่ะ โอ้รอกันอีกแล้วรอกันอีกแล้วโหยกันชิบหายทีมกู
An ally has been defeated.
ปับ ตายกันอีกแล้ว
Enemy double tap.
มังกรดูมังกรดู มังกรหน่อยดู ตัวยิงอะ ชิบหายแล้วไอ้นั่นจะไปกันคนเดียวไงวะนั่นไงตีนมาเลย ตีนมาจนได้อะ ปั๊บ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  หมอบก่อนอีนั่นวาร์ปแล้วแน่เลยไอสัตว์ทิ้งกู ยัดเข้ มึงมาช่วยกูเอามังกรเมื่อกี้ก็จบละ ไปดูก่อนไปดูมังกร ปั๊บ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  โอ้เสียดายอ่ะมังกรอยู่ตรงหน้าแท้ๆไปฟาร์มขวานั่นแหละมันบอกมันจะเล่นดันอย่างเดียวมึงก็ดันอย่างเดียวจริงๆว่ะกูยอมใจมึงเลย ตับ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  ตุบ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 โอ้โหมันน่าเข้าจริงๆว่ะพุ่งมาอย่างเงี้ย โอ้แต่ยัดเข้ยิงแรงมาก นั่นไงอีดอกไปบนแล้วเรารีบดันกลางก่อน ต้องรีบดันกลางครับเพื่อที่จะไปช่วยมัน cancel ให้แล้ว ฮิว กูช่วยทุกวิถีทางวะเนี่ย เออสุดยอดตุบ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 
An enemy has been
ตุบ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  ต่อยไอสัตว์ทำเป็นเก่งยัดเข้ เจอกูสวนเป็นไงเล่าโย่ไปกินขี้ไปไออ่อน
An ally has been defeated.
มันหน้าหมดเว้ยแต่กูยังใจสู้ต่อแต่กูก็หนีแล้วแหละเพราะว่ามันหน้ากูหมด โอ้โหข้างบนนี่เมามันกันมากเลยนะฮะ2-1โอ้กูมัวแต่มองข้างบนวิ่งติดขอบวิ่งติดคือกำแพงเลยยัดเข้ เป็นไงบ้าง โอ้โหวิ่งหนีด้วยชีวิตจริงๆว่ะไวโอเลต ตัวแม่งโกงยังไงก็หนีได้ ไป มันน่าไม่พอใช้อะทุบหนึ่งเดียวแป๊บเดียวหมดละ เซ็งเป็ด มังกรน้อยแน่เลยว่ะ ไม่มีใครว่ะเอาก่อนก็ได้ตุ๊บต่อย ต่อย ทุบต่อยต่อย หมุนต่อย วันนี้มันจะตายไหมเนี่ย ไม่ชอบเล่น tank ตรงนี้แหละไอ้เหี้ย ถ้าเป็นบัตเตอร์ไฟนี่แบบว่าแป๊บเดียวเรียบร้อย ไป ทุบปากไปกลางกลางมีมวยเย็ดเข้ใครเคาะระฆังวะมันไม่มีใครเคาะระฆังเลยกูจะใส่ก่อนแหละ ตุ๊บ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  อันนะ กูใส่เฮ้ย ulti ให้เพื่อนโอ้โหเกือบไม่ทัน
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหอีดอกนั่นมันเล่นอยู่คนเดียวจริงๆวะต้องยอมใจเขาเลย ต้องมากันให้เพื่อนครับ อันติ ทุบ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 ปรับ
Been defeated.
โอ้โหเรียบร้อย เร็วๆให้บัตเตอร์ไฟดีนั่นแหละสวยบัตเตอร์ไฟดีแล้วบัตเตอร์ไฟดีแล้ว skill
Enemy has been defeated.
สุดยอดครับ อ้าวอีดอก1-1แพ้เย็ดแค่มึงดันทั้งเกมมึงสู้เขาไม่ได้เหรอเนี่ยช่างเถอะมาดูตรงกลางดีกว่า เมื่อกี้เราสามารถที่จะเปิดได้อย่างสวยงามนะฮะสามารถเอาชัยชนะให้กับเพื่อนได้นะครับผมโอ้โห เป็นการเล่น tank ที่ดูงี่เง่าไม่พอยังโง่เง่าอีกต่างหาก ดูสกอร์ฝั่งโน้นเอ็มแกนก้าสมมติจะโหดสุดนะฮะ <laughs> อีตุ๊ด ป้อมได้ป้อมแล้วครับเจออีดอกยิงตายแน่มึงนั่นไงนั่นไงอ้าวว้าวอีกเจ๊กู ตายตายแน่ๆเฮียผมมาช่วยแล้ว นั่นไง double tap ไปแล้วครับผมโอ้แต่เจอบัตเตอร์ไฟไปไม่น่าจะรอดนะฮะ รอดแล้วแหละถ้าอีเฮียนี่มาแป๊บนึงเฮียกำลังวิ่งไปหา อ้าวกูหาไม่เจอ ตุ๊บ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 โอเคกูหนีละ แค่เข้ามาช่วยเพื่อนมึงอย่าทำร้ายกูสิ โอ้โหยิงเรานี่ทุบแรงมากเลยนะครับ ปุ้ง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  มึงดึงอะไรเนี่ยกูเห็นดึงหลายทีแล้วอี mina เนี่ยว่าวเอาว่าวเอาเลยมีอารมณ์เหรอว่าวนั่นแหละ เฮ็ดเคมาช่วยกูกันหน่อย มาดิ มาดิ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 หิวแล้วหิวแล้ว หิวแล้ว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 อัดยาว เย็ดเครอดว่ะไอสัตว์แม่งเลือดอยู่แค่นี้แม่งยังรอดอีกอะ เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
Enemy has been defeated.
ปึ๊บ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 บัตเตอร์ไฟครับกำลังไล่ล่อเอ็มกาอยู่นะฮะตอนนี้ก็มีมวย4-1อีก Family Game เลยสัตว์เย็ดเค 3-1 3-1 ไม่ใช่ 4-1 แม่งก็มั่วไปเรื่อยเย็ดเค โอเคเป็นไงต่อแล้ว ยังเอาไม่ได้นะครับผมเรารีบดันไปเลยดีกว่า ปล่อยให้พวกเขาล่ากันไปเราดัน creep พอตัวเราเก่งมากครับเรื่องการดัน creep เนี่ยเป็นไงบ้างแล้วโอ้โหโอ้โหไม่
An enemy has been defeated.
รอดนะเย็ดแค่ ดันเลยดันเลยโอกาสมาแล้วอ่ะ โอกาสชนะเลยเนี่ย ปับ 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 เวลาไม่เล่นตัว damage เรารู้สึกว่ามันอะไรขาดๆหายๆไปก็ไม่รู้เหมือนกัน อะไร อะไร มี cancel เว้ย อย่าอ่อน อย่าอ่อน ไปเช็คขวาก่อน โห จะตายอยู่แล้วมันอะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ มึง กูเข้าดิ กูเข้าสิ โอ้ยเหี้ย มีเข้าหลังอีก เย็ดเข้ ตาย ชีวิตกู สิ้นแน่ เออ อย่างน้อยก็ทุบก่อนตายได้วะ 2-5 แล้ววะ แม่งตายเยอะเกินแล้ว เซ็งเป็ดแล้วเนี่ย โอ้โห สกอร์ไม่ดีเลย ตังก็น้อย เกือบน้อยที่สุดในทีมครับ เซฟิตมันดูเล่นดีนะ แต่ตังเสือกน้อยสุดในทีมเลย คือแบบไม่คิดจะฟาร์มอะไรไง รอเล็งโดดฉกโดดฉกอย่างเดียวนะครับ โห ทีมนู้นตังเยอะกว่าอีกอะ บัตเตอร์ไฟ ไวโอเลตกับเอ็มกันก้าฮะ แต่เหมือนทีมเรามี tank ดีกว่าไง การยืนอะไรเงี้ย ทำให้เอาชัยชนะให้กับทีมได้ เออ เนี่ย โอยตัวเองก็มีคนบ้าอะไรวะ เดี๋ยว กูออกอะไรต่อวะเนี่ย อ๋อ โอดินวิว เออ ก็น่าสนใจดีอะ เฮ้ย รวมกลุ่มหน่อยดิ มันมาบนเนี่ย โอ้โห เห็นชัดมากอะ รอบบอสแล้วว่า นั่นไง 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 เออ กูมาไล่ กูมาไล่ เออ แน่ เอาไม่ได้ เย็ดเข้ อันติ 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 มาแล้ว อันติ มาแล้ว โอ้ย หนี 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 กูกดฮิวให้แล้วนะเว้ย กูอัดยาวนะเว้ย เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ต้องอยู่คอยช่วยเพื่อนไม่ให้ไกลครับผม อ้าว กูทุบไปทางนั้นอีก เย็ดเข้ อันติแม่ง กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว โอ้โห ดูข้างบน ดูข้างบน เย็ดเข้ ทำได้ว่ะ หลังจากที่โดนเราด่าไปฮะ แต่แบบด่าแล้วเขาไม่รู้ตัวไง แต่เขารู้สึกได้ไงว่าแบบ ไอ้เหี้ยแม่งกูแบบไป 1-1 แล้วแพ้อะ ก็เลยแบบไม่ได้แล้ว ต้องเล่นดีๆแล้วอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยกูกดผิด ไอ้เหี้ยกูกดผิดอะไรตอนนี้เนี่ย ต่อยดิ กูกลัวเหี้ยเนี่ย กูกลัวเหี้ยเนี่ย ไอ้สัตว์ แม่งกดผิดไง โดนยิงไปหลายดอกเลย อ้าว ไอ้เหี้ยนั่นก็ว่าวอีก เย็ดเข้ จะรอดไหมเนี่ย ถ้าเกิดมาแพ้เพราะแบบไปกดผิด คือเมื่อกี้ไปกดโดนอะไรมันถึงขึ้นมาบังจอขนาดนั้นวะ มีเคยอัดไปทีนึงแล้วกดผิดอย่างนี้ด้วยนะ เนี่ย มันขึ้นตรงไหนวะ โหเซ็งอะ เนี่ยคือทีมยังไงก็ชนะเว้ย แต่แบบ โอ้โห ออนสลอตแล้วว่ะ ไอ้นั่นอะ ไหวไหวไหว เอาแฟตเลยวะ flicker flicker ผู้ผิด เปี้ยวยิงเฮียอะไรเนี่ย มามามาเฮียช้างมาแล้วเฮียช้างมาแล้วเพื่อนโดนล้อมอยู่กูว่าจะแพ้ก็ช็อตนี้แหละครับ
Shut down. Your tower has been destroyed.
ulti แล้ว ulti แล้ว รอ flicker ก่อน ไอ้เฟนิกซ์เฟนิกซ์ โอ้โหเฮียเยอะแล้วเยอะแล้วต้องถอยแล้ว อ้าวไอ้เฮียเหลือกูคนเดียวเหรอไอ้สัตว์แม่งทิ้งกันตอนไหนไม่เคยบอกไม่เคยกล่าวไม่รู้จะตามใครเลยเนี่ยทีนี้ โอเค ปรับปรับ ต่อไปออกตายเกิดนะครับแล้วเราจะเข้าแบบ tank สุดตีนให้กับเพื่อนๆเลยครับรอบนี้ คีบขวาคีบเราโหดแล้วมันดันได้อยู่เราต้องมากลาง ตับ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  แม่งแรงชิบหาย มันแรงหรือกูเบายังไม่รู้เลยเนี่ยทุกวันเนี้ย โอ้ย โอ้ย มา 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 ไม่รู้กูไล่ กูไล่เอาให้จบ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  โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งวงแตกเลยทีนี้ ไอสัตว์แบบมันอยู่ห้างไง โอ้โห โอ้โหน่าสวนมากบัตเตอร์ไฟแต่สวนไปก็ตายนะแต่ดูแล้วว่าจะจบเกมแล้วนะฮะ แล้วก็รู้เลยใครทำแพ้ครับถ้าไม่ใช่ครู พี่ช้างครับพี่ช้าง
Has been defeated.
โอ้โห GGWP ดูเลยว่าใครทำแพ้กูนี่ไงยัดแค่ โอ้ยมันขึ้นยากเหลือเกิน เหี้ย เล่นอย่างนี้ไงมันเลยแพ้อะ คือเกมนี้มันแบบมาบ่นชัดๆได้ไม่ได้เล่นแล้วจริงๆ โหเล่นช้างแพ้ไม่เคยมี feeling แบบนี้มาก่อนเลยฮะ MVP ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ไม่มีประโยชน์โง่ตายอีกเล่น tank ภาษาอะไรวะเพื่อนคงด่าแบบ มึงเล่น tank ยังไงไม่รอตัว damage ช็อกครับ ไม่ต้องกลัวคลิปนี้ลงให้แน่นอนฮะ <laughs> เพลีย